สวัสดีทุกคนด้วยครับอ่ะพิมพ์มาครับการไลฟ์สดคือโคตรทรงพลัง และต่อไปการไลฟ์สดมันจะเป็นอาชีพ และไลฟ์ที่ไหนคนถึงจะดูเยอะมีเพื่อนแค่ห้าสิบคนเองไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเข้ามาที่ห้องนี้เดี๋ยวก็มีสวัสดีครับพี่นกฮะต้องรออะไรอีกเปล่าครับไม่ต้องรอฮะรอครบพันก็ไลฟ์เลย พิมพ์มาฮะการไลฟ์สดโคตรทรงพลัง นะ และที่ไหนล่ะไปไลฟ์ตอนนี้ก็ไม่ได้อ๋อจบไลฟ์ก็ไปไลฟ์เลยครับโคตรทรงพลังใช่ และถ้าคุณยังไม่กดกล้องไลฟ์ตอนนี้นะ ออกจากไลฟ์สดไปคุณก็ไปเจอความคิดของคุณเก่าๆแล้วคุณก็ไอ้อะแล้วเมื่อไหร่มันจะโตอะ เนี่ยใครที่มาดูผมสองสามเดือนแล้วเนี่ย เคยสังเกตไหมว่าเอ๊ะคนที่มาดูผมกับเราอ่ะกับตัวเราเนี่ยสามเดือนที่แล้วคนที่เขาไปกดปุ่มไลค์ตั้งนานแล้วเนี่ย ทำไมเขาปัง ทำนะ สอนลูกศิษย์ก็สอนเท่ากันนะ สอนลูกศิษย์ก็สอนเท่ากันเลยนั่นหน้าหน้าเพจเนี่ยหน้าหน้าช่องเนี่ยแต่ทำไมบางคนกลับได้ผลลัพธ์เคยสงสัยไหม สวัสดีครับคนใหม่ แต่บางคนทำไมได้ผลลัพธ์สวัสดีครับพี่กีตาร์แต่บางคนทำทำไมไปไกลแล้วแต่ทำไมบางคนอยู่ที่เดิม เคยสงสัยปะ เพราะไม่ทำ มีแค่นี้ คุณไปกดกล้องไลฟ์ดี และตอนแรกๆลูกศิษย์ทุกคนผมก็เป็นแบบนี้แหละเอ้าคู่คู่อ่าไลฟ์ยังไงเหรอจะกดกล้องไลฟ์ยังไงบางคนกลัวไม่รู้กลัวอะไร กลัวไม่มีคนดูก็ถูกต้องแล้วมันไม่มีคนดูคนรอไลฟ์ครั้งแรกนะแหมสวัสดีครับพี่บิ๊กครับผมเออขอบคุณดอกกุหลาบครับผม ไลฟ์สดโคตรทรงพลังใช่ครับผม นะ สุดยอดครับผมเพราะฉะนั้นไปกดกล้องไลฟ์เดี๋ยวนี้ ไม่ตาย ไม่ตายนะฟังดีๆไลฟ์สดแล้วไม่มีใครดูไม่เป็นไรมาถูกทางแล้ว แต่คุณต้องออกมาไลฟ์บ่อยๆด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นข้อต่อไปโอ้ยขี้แพงอีหลีนะครับผม นะฮะสวัสดีพี่นูน่าครับผม อ่ะจัดไปฮะนาทีทองคำมานาทีทองคำมาเริ่มข้อที่สองครับผมนาทีทองคำมาเริ่มข้อที่สองครับ พิมพ์มาโดยเฉพาะคนใหม่ร้อยคนเนี้ยก็กดรับเพื่อนกันเอานะครับพิมพ์ที่เป็นประโยชน์ต่อห้องนี้อะไรก็ได้สอนดีคีแพงคุยดีล้อรอแหวนตาลายนะครับฟิตเนสกามใหญ่อีดี <laughs> สวัสดีครับพี่เอครับผม แล้วเราก็กดรับเพื่อนกันเอาได้เลยนะครับ อ่าจัดไปฮะ
เอาเงินเลยเอาตังค์
อ่า ผลรสชาติดีมาก ยกปุ่มไลค์ให้ร้อยไลค์เลยขอบคุณครับ สวัสดีครับดังมุกครับผม แบบเกี๊ยวโอ้ยสุดยอดอีหลีแบบเกี๊ยวเลย ใช่นาทีทองนาทีทองเออ เสียงสดน้ำ <laughs> ถูกต้องฮะ เอาแว่นตาตัวไหนบาทนี่สวัสดีครับพี่อะไรนี่กระแตมอ่ะไลฟ์นี้มีความรู้ใช่ครับพี่กระแตสวัสดีพี่กระแตเสียงสดหนามเว้ยแสบอีหลี อย่าลืมเด้อแบนที่ใส่อยู่นั่นได้ได้พีซีซีเอฟมาทักมาเด้อ คือดีใจพอจัดไปหิวเลยวายแสบอีหลีแล้วเนาะแสบอีหลีปังปังฉันคือดาว TikTok อ่ะต่อไปเอาแว่นไหนดีทุกคนนานโหวตมาโหวตมา เดี๋ยวซูมก่อน แม่นหยังอยู่ข้อเอาแว่นตาพี่บิ๊กครับผมขอบคุณครับเอาโหวตมาโหวตมาอย่าซูมไกลหลายคุยดิ โหวตมาโหวตมาแว่นไหนแว่นไหนโอ้โห แว่นไหนมาโหวตโหวต โหวต แม่นครับมีหลายดีผลนะเว้ยผลโหวตมาโหวตมาเอาแว่นไหนหัวใจน้อยอ่ะรวยมาหัวใจน้อยลอยมาแล้วสวัสดีพี่ติ้วครับผม เบิ้งเบิ้งแว่นใดแว่นใด โหวตหัวใจจ้าเฮ้ยเอเลียนเว้ย ปาดเพิ่งเห็นเวียนห้วยบ่แม่นไล่เสือเด้สากหลังสัตว์เมียนจัดไปผมเอาที่ครูใส่สีน้ำตาลครับอ๋อได้เลย อันนี้เป็นเอานี้เนาะสอนญี่ปุ่นฟรีจัดไปอ๋อรูปหัวใจนะโหวตรูปหัวใจมาเยอะจัดไปนะฮะ เต็มหน้าจอแล้วคู่จัดไป นะฮะหัวใจน้อยนะจัดไปครับจัดไปตามคำขอเว้ยแว่นตาสุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีปัดแว่นนะครับบ่แม่นไล่เสือเด้ <laughs> ครูอินดี้นะฮะสามเหลี่ยมค่ะเอาเอาตัวนี้ก่อนนะครับมีคนขาย มีไม่มีครู TikTok ที่ไหนนะ ที่ จะแม่จะมาแว่นตาเยอะเท่ากับครูอินดี้นะอย่าเขามาไกลหลาย <laughs> อ่ะหมดเวลาชอบค่ะขอบคุณหลายๆครับพิมพ์พร้อมมาเคลียร์หน้าจอเราจะไปข้อที่สองต่อนะฮะพิมพ์พิมพ์พร้อมมาพิมพ์พร้อมมา อืมสุดยอดเลยครับขอบคุณในที่ปอเสนะครับเด้อใครที่มาไม่ทันไปดูย้อนหลังได้ที่ Facebook ส่วนตัวครูอิดดี้อรรถพลคนเปลี่ยนโลกนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับครูขอบคุณครับพี่มะปางครับผมขอบคุณครับมากแว่นตาหลายขอบคุณหลายครับขอบคุณดอกกุหลาบแปดดอกจากพี่หนูนาครับ สวัสดีคนใหม่ <coughs> คอมเมนต์ซะแล้วชื่อเล่นมา แสบอีหรือ แสบ สดอีกแล้วเฮ้ยเมียนแล้วเนาะสดแสบแสบพร้อมไปค่ะจัดไปครับ นะ วันนี้เราต้องออกมาในสุดแก้วหรือโอ่งค่ะ แก้วแก้ว แก้วน้ำทุกคนแก้วน้ำ กินน้ำแสบแสบคักนะครับอืมนะฮะทุกคนผมมีเรื่องราวจะบอกก็คือว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร มันรู้สึกแสบเพดานปากข้างบนนะมันเป็นเหมือนชาๆนะเวลากินข้าวมันรู้สึกแสบๆนะมันเป็นไรเฮ้ยนะใครรู้มาบ่อยนะตาแสบนะครับอีดีนะครับมันเป็นแบบแสบๆคออะไรนี้โคตรคิดถึงครูว้ายขอบคุณครับผม <laughs> เสื้อที่สันสดใสนะครับกินอะไรที่มันเผ็ดๆรู้มันมันจะแสบเพดานปากไม่รู้เป็นอะไรนะ แบบนี้ บอกหน่อยมันเป็นอะไรอ่ะเพิ่งมาเป็นสามสี่วันที่แล้ว หอนในบ่สวัสดีครับแม่ปุ่นครับผม กินกินข้าวเข้าไปกินอะไรเผ็ดๆนิดหนึ่งมันมันก็แสบหลอดในจานโอ้แม่นบ่ นะฮะแล้วก็มันจะรู้สึกชาๆแบบเนี้ย ข้างบนเนี้ยชาตรงเพดานลิ้นนะฮะร้อนในไหมคะมีมีวิธีแก้ไหมมาจนสิลงแล้วครับแม่ <laughs> ร้อนในครูพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะโอ้แม่นบ่ครับ กินกล้วยดิบค่ะอ๋อกินกล้วยดิบช่วยได้ใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับโควิดหน่อย <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับมาไหมครับพี่ดาวขอบคุณหลายๆครับผมพี่ดาวด้วยครับ กดไลค์ย้อนบอกโอ้แสดงว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อกดไลค์ย้อนแล้วก็ร้อนในนี่แหละเนาะ แสบบักหูกค่ะโอ้แสบบักหูกบอกยาเขียวไง ยาเขียวจานไม่ยาเขียวแบบไหนเนาะยาเขียวกินน้ำเยอะๆขอบคุณครับพี่สีน้ำกินกินเยอะๆมากตื่นขึ้นมาซัดไปเลย ขวดเนี่ย ผมตื่นผมกินหมดขวดเลยสวัสดีครับพี่ออนนี่กินขมิ้นชันครูช่วยได้ครับโอ้จัดไปครับพี่เควิทพักผ่อนน้อยเนี่ยผมซัดหมดเลยน้ำระหว่างวันก็ก็กินอยู่นะครับอืมคุยดีมีความรักใช่ไหมครับแว่นตาเอา <laughs> มีความรักให้กับลูกศิษย์ทุกวันไม่มันไม่แจ้งเตือนโอ้แม่นว่าครับแม่แม่นยาเขียวอ๋อยาเขียวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าทลายโจรค่ะเดี๋ยวแค่เดี๋ยวไปซื้อเลย แค่ ผ่อนเยอะๆค่ะขอบคุณหลายๆครับผมพี่อ้อมบอกยาเขียวตาใบโพโอ้เป็นมาครับคืนนี้หาน้ำแร่ดื่มเยอะๆค่ะขอบคุณหลายๆครับดื่มน้ำแร่เนาะยาลดกรดช่วยได้ค่ะขอบคุณครับกินน้ำต้มสมุนไพรพี่ดอลลี่บอกขอบคุณครับกินฟ้าทลายโจรโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวไปกินกล้วยดิบหรือก้อยดิบไม่ก้อยดิบเป็นก้อยดิบ ไปั่นผสมน้ำมะนาวจัดไปครับพี่นโมขอบคุณหลายๆเด็กน้อยสีม่วง อ่ากวาดปาก ดูค่ะโอเคครับแว่นตาน่ารักขอบครับอ่ะ ทุกๆความรู้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำเลยเนาะหลังจากจบไลฟ์นี่แหละ ต่อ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  กินยาเม็ดกับขมิ้นแคปซูลที่เป็นมีขายครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับหลายครับอ่ะเดี๋ยวสอนเลย บางคนอยากจัดแล้วนะฮะอ่ะเริ่มข้อที่สองครูครับพี่กระแตได้ครับพี่กระแตครับ เริ่มสไลด์ที่สองเลยนะครับขอบคุณสำหรับ นะข้อมูลดีๆจากลูกศิษย์ทุกคนนะครับโอเค ข้อที่สองแล้ว แคปจอครับแคปจอแคปแคปจอแคปจอพร้อม แคปจอฮะ โอ้ยขี้แพง ขี้แพง ขี้แพง แว่นตาประมาณอันลูกปืนนะ <laughs> หอยเต็มข้อประคักเลยฮะอ่ะแคปจอ แก้การอักเสบคือฟ้าทลายโจรเนี่ยยาโคนตามเต้าหู้ทองขอคุณขาฮิตุกตาขา อ่ะจัดไป แคปจอและพิมพ์มา ต้องหาคนเป่าคอให้ครับคุยดิ <laughs> ขอบคุณครับผม สร้างสายสัมพันธ์เพื่อหาอก ขึ้นห้องเล็ก <gasps> คืออะไรคะขึ้นห้องเล็กไลฟ์สดขึ้นห้องเล็กครับแคปจอครูทำหน้าหล่อทุกรอบขอบคุณครับผม ไปสร้างสายสัมพันธ์ไม่บอแมนว่าอยากไปขึ้นห้องน้อยผู้ใด ก็ขอขึ้นเขาบ่ให้ขึ้นเด้ ไปขอสุ่มสี่สุ่มห้าเขาไม่ให้ขึ้นเด้ บางคนนะฮะสร้างสายสัมพันธ์เยี่ยมเลยครับพี่ปาบางมองเห็นนะครับคุยดิมองเห็นเหรอเนาะ บางคนเออ คนไปขอขึ้นห้องเล็กคนอื่น มันเคยมีไงครับพอเปิดปุ่มไว้เนี่ยพอเปิดห่วงไว้เนี่ย คนมาขอแล้วขึ้น แล้วโชว์อะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้จักคนนั้น เราไม่ต้องใจกว้างขนาดนั้นทุกคนปิดไว้ก่อนห่วงเล็กอะ แต่ถ้าเห็น user เนี้ยรูปโปรไฟล์เนี้ยโอ้แวบๆในห้องคุยดีแวบๆในห้องใหญ่ๆเนี่ยโอเคเราให้ขึ้นแต่ใครก็ไม่รู้ขณะที่คุณไลฟ์สดอยู่คุณเปิดห่วงไว้เขาขอขึ้นห้องไลฟ์สดคุณไม่ต้องอนุมัติทุกคน get ป้า get พิมพ์ get มา เพราะมันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ไลฟ์สดของคุณมันหายเพราะบางคนไม่รู้จะสูบยาสูบบุหรี่บุหรี่กินเหล้าโยกแก้วน้ำโยกอาวุธสงครามเอาเด็กหน่อยเข้ามาในไลฟ์ คุณไม่รู้ครับ แล้วเมื่อไหร่นะที่ เอ ไอ TikTok เขาจับได้ปั๊บนะไลฟ์คุณหายทันทีเตือนไว้ก่อนคีแพง เออสุดยอดอีหลี เมื่อไหร่ที่คุณทุกคนเจอเหตุการณ์ที่ผมพูดมาเมื่อกี้ไลฟ์หายนะครับเตือนไว้ก่อนไลฟ์หายนะ หายจริง <laughs> อยากลองดูก็ได้นะ เพราะมันผิดกฎไงเด็กวิ่งเข้ามาในจอเล็กข้างล่างเนี่ยคุณก็ไปแล้วอ่ะ ไลฟ์หายแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าเอาใครมาเข้าสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ทีนี้เมื่อคนอยากไลฟ์สดเก่งใช่ปะทำยังไงเนี่ยทุกคนมาเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์มามากดหัวใจมาทักทายกันเขาเรียกว่าการสร้างสัมพันธ์ในไลฟ์ให้เรารู้จักกันสวัสดีค่ะคู่คนใหม่คอมเมนต์แสดงชื่อเล่นมานะครับอืมไม่ลองค่ะเยี่ยมเลยไปสีงดนอนดึกดื่มนะเพียงพอโอเคครับขอบคุณครับพี่โค้ชชนกครับผมอืมเยี่ยมนะ เนี่ยเราพิมพ์อะไรคอมเมนต์มาแบบเนี้ย เราไปสร้างสัมพันธ์เด็กอยู่กับผู้ปกครองได้ถ้าอยู่กับผู้ปกครองได้ครับ ถ้าอยู่กับถ้าอยู่กับผู้ใหญ่ได้ สวัสดีค่ะคนใหม่สวัสดีฮะ แต่เมื่อไหร่ที่เด็กวิ่งเข้ากล้องคนเดียวหายนะเปล่าขอขาสวัสดีฮะคนใหม่สวัสดีครับ คอมเมนต์แสดงชื่อเล่น เรากำลังใจเขาไปกดกดคอมเมนต์สร้าง engagement ไว้ อ่า ผมบอกว่าเอ้ยมาเล่น TikTok นะอย่ามาเล่นคนเดียวอย่า เอาความเป็นอีโก้เก่านะครับพี่ป๊อกกี้ เอาความเป็นอีโก้เก่าสวัสดีครับพี่หนูนะเอามาเล่นกับ TikTok ใช้ไม่ได้นะทุกคน บอกเลยวางหัวโขนก่อน สวัสดีครับพี่บัวสวัสดีทุกท่านนะฮะ วางหัวโขนก่อนพี่บ่าวซอครับครูสวัสดีครับพี่กุ๊กกิ๊ก แล้วเริ่มต้นใหม่ผมบอกเลยนะ จบสูงแค่ไหนเสียงขาดๆนี่หายแม่นหรอครับผมน่าจะเป็นกับสัญญาณเนี่ยเสียงสะดุดละ เมื่อกี้ภาพมันกระตุกครับมายังเสียงชัดยังสวัสดีครับพี่มิวครับ สวัสดีครับพี่ลิซ่า มายังเสียงมายัง นะน่าจะเป็นกับเครื่องมันร้อนทำงานหนักมันไลฟ์มันไลฟ์สองช่องทางไง ไม่มีใครทำแบบคุยดีพูดตรงๆไลฟ์ได้ ไลฟ์ มือถือเครื่องเดียวนะไม่ได้ใช้คอมนะ ไลฟ์ TikTok ด้วยไลฟ์ Facebook ด้วยอ่ะคุณคิดดูไลฟ์สีฟ้า มาแล้วโอเคชัด โอเคแล้วครับไม่มีใครทำแบบคุยดีหรอกพูดตรงๆมันมันมัน ผมบอกเลยแอปที่ผมเนี่ยผมซื้อด้วยนะผมอยากบอกให้ไม่มีใครลงทุนขนาดนี้หรอกเนี่ยอยากให้ลูกศิษย์ได้บางคนมาเรียนไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้เห็นไหม ลดความยุ่งยากโดยการใช้คอมนะใช้เครื่องมือถือเครื่องเดียวจบอ่ะต่อ นะ เอ่อชัดค่ะโอเคจะไปเมื่อกี้ถึงตรงไหนละ อ่ะถึงตรงไหนแล้วทุกคน ไลน์นี้ดีใช่ครับพี่ดาว ออกไปออกไปไลฟ์สดนิดเดียวหอดมองไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> เครื่องเดียวไลฟ์ได้ไงลูกกูใช่แม่ นี่เครื่องเดียวเลยนะเนี่ย บอกเลยมือถือไม่แรงทำไม่ได้นะ แล้วก็ต้องรู้เทคนิคในการทำด้วยนะ ผมพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อย อ๋อพูดการศึกษา ที่ที่จะเข้าประเด็นนี้ก็คือว่า เมื่อเราเข้ามาใน TikTok นะให้สร้างสายสัมพันธ์ อาวุธไม่เกี่ยวปริญญาไม่เกี่ยวนะฮะ คาลงคาลงข้าราชการเออ ข้าราชการอะไร ซี เจ็ด ซี แปด แว่นเยอะมากใช่ครับ ไม่มี คือแบบ กับคนที่จบป สี่ เท่าเทียมกัน คุณต้องเริ่มใหม่ฮะ สวัสดีครับพี่ปุ้ม ถอดหัวโขนใช่ครับแม่ปูหน่อยไม่ได้เกี่ยวนะว่าคุณจะเป็น ซี อี โอ ซี อี โอ ใช่ครับขอบคุณครับตามที่ต้องสีฟ้านอกจากว่าคุณจะมาเล่นเฉยๆแล้วไม่ได้แบบ อยากจะวางแผนในอนาคตว่า อยากจะมีผู้ติดตามเยอะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะถึงจะเป็น ซี อี โอ บริษัทไหนแบรนด์ไหนคุณก็ต้องทำ สร้างสายสัมพันธ์ นอกจากว่าคุณไม่ได้สนใครไม่รู้ใครจะกดติดตามก็ไม่รู้แล้วแต่สนใจคนใหม่เยี่ยมมากจริงๆค่ะใช่ เพราะฉะนั้นครับเรียนรู้ครับสร้างสายสัมพันธ์และ สิ่งนี้นี่เองมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นจากการไลฟ์สดในห้องเล็กของคนอื่นแต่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  จริงค่ะใช่สวัสดีค่ะแม่ไก่เข้ามาชมครั้งแรกขอบคุณครับแม่ไก่ฮะสวัสดีทุกคนพี่ดาวแต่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  เมื่อไหร่ที่คุณให้คนใดคนหนึ่งขึ้นห้องเล็กคุณสวัสดีครับพี่แอม มันจะมีข้อเสียอยู่คือ เราจะพูดทุกเรื่องในชีวิตเล่าสู่กันฟังข้อนี้แหละคุณต้องเป็นคนเลือกเองแล้วว่าโอเคครับพี่พอแค่นี้แหละ นะเดี๋ยวตรงนี้มันแยกย่อยมันลงลึกมันลงลึกแต่ว่าประเด็นคือคุณต้องขึ้นห้องเล็กก่อนเพื่ออะไรเดี๋ยวมันจะมีข้อสาม นะฮะเพราะฉะนั้นสแกนคนก่อนเลือกคนก่อน อ่ะพี่ขออนุญาตวันนี้ไปขอขึ้นห้องเล็กนะคะหรือว่าเวลาคุณไลฟ์สดอ่านัดใครก็ได้ทัก inbox เลยนี่ในนี้เนี่ยหรือว่าไปคอมเมนต์เลยนะพี่สะดวกขึ้นห้องเล็กไหมคะ ถ้าเป็นคนที่มีคลื่นความคิดคล้ายๆกันคุณจะเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติแลก ความคิดเห็น เพราะคุณจะไม่ได้ไลฟ์คนเดียวขี้แพง สแกนคนก่อนใช่ครับเพราะคุณจะไม่ได้ไลฟ์คนเดียว คุณจะมีเพื่อนไลฟ์สดครับคุณไม่ได้พูดคนเดียวเหมือนเราคุยกันแต่เป็นการคุยกันออกหน้ากล้อง สวัสดีครับพี่กรณ์ครับผมขอบคุณหลายๆครับ เก็ตไหม พิมพ์มาคุยกันผ่านหน้ากล้อง ขามาตรงใจแว่นเอาน้องตามาสายได้หนิมาสายได้หนิ <laughs> พิมพ์มาคุยกันผ่านหน้ากล้องแต่การคุยกันผ่านหน้ากล้องของคุณมันผ่านอะไรมันผ่าน TikTok และ TikTok เป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ทำให้คุณสามารถ ไลฟ์ได้ แบบไม่มีข้อแม้ เงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นแต่อย่าผิดกฎ ไปดูแพลตฟอร์มอื่นมันไม่มีอาจารย์ยังไลฟ์ไม่ได้ครับอ๋อโอเคครับตั้งแต่มาสายโอเค TikTok เป็นแพลตฟอร์มเดียวที่อนุญาตให้คุณไลฟ์สด แบบสองคนก็ได้สามคนก็ได้เออน้องตามาสายต้องโดนทำโทษนะครับสวัสดีครับพี่ติ๋มครับผมสวัสดีครับคนใหม่คอมเมนต์แสดงชื่อเล่นมาแพลตฟอร์มอื่นไม่มีคุณจะไปหาที่ไหนยา จะไปหาที่พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเลย <laughs> บ่มีเด้ พี่มาร์คเขาไม่มีฟังก์ชันไลฟ์สดแบบ TikTok เด้ หรือคุณจะไปหาจากแพลตฟอร์มสีแดง หรือคุณจะไปหาจากแพลตฟอร์มสีเขียว อะไรครับรอพรุ่งนี้คืออะไรเนาะครูสอนไลฟ์พร้อมกันสีฟ้าหน่อยครับได้ครับ สำหรับคนพิเศษทาง inbox มาลงคอร์ส เพราะฉะนั้น TikTok โคตรสุดยอดแล้วทุกคนบอกเลยถ้าคุณเป็นไลฟ์สีฟ้านะโคตรเงียบเงียบไม่มีใครดูหรอก ไปเลยนะใครใครอยากลองพิสูจน์ไปลองเบิ้งนะครับบอกแมนค่ะคู่แมนครับสวัสดีพี่โพครับ นะผมบอกเลยเราทำ TikTok นี่โคตรโชคดีแล้วผมบอกว่าเฮ้ยให้รีบทำเถอะ TikTok ยิ่งยิ่งยิ่งเขายิ่งเปิดค่าการมองเห็นให้เราเยอะๆอยู่หรือจะรอให้มันเป็นเหมือน Facebook อะ จะรอไหมเอาอยู่บ่แบบนั้นเอาบ่เออเอาอยู่บ่แบบนั้น ขอบคุณครับพี่ตุ๊กตาเอาเอาบ่แบบนั้นแบบว่าโอ้ยโพสคลิปไปบ่มีบ่มีคนเบิ่งเอาอยู่บ่แบบนั้น รับปะคูแล้วค่ะอ๋อโอเคดีมากค่ะเออ หรือจะต้องรอให้ TikTok เป็นเหมือน Facebook คุณถึงจะเริ่มลงมือทำคุณคุณถึงจะเริ่มไลฟ์สด คุณถึงจะเริ่มทำคอนเทนต์ และโอกาสมันมาแล้วเนี่ยนี่การที่คุณจะสร้างตัวตนเนี่ยเขายิ่งผลักดันการไลฟ์สด อ่าบ่เอาครับแม่เออ และไม่มีไลฟ์สดแพลตฟอร์มไหนนะที่คุณไลฟ์สดแล้วเขาดันคลิปอ่ะบ่มีหรอกครับผม TikTok ที่นี่ที่เดียว ขี้แพง ไปพิสูจน์เลยไม่มีนะ ยิ่งเราไลฟ์สด มีประโยชน์ยิ่งเราไลฟ์สดให้ความรู้คนยิ่งเราสดเวลานานเท่าไหร่ สามองค์ประกอบนี้รวมกันเมื่อไหร่ปั๊บนะ ช่องของคุณมีโอกาส คนเห็นเยอะมากขึ้นแบบนี้เอาไหมใครเอาพิมพ์เอามาใครเอาพิมพ์เอามา แล้วบอกเลยผมสอนผมไม่ได้สอนจากสิ่งที่ผมยังทำไม่ได้ สอนจากสิ่งที่ทำได้แล้วเนี่ยสวัสดีครับพี่โอ สอนจากสิ่งที่ ทำเป็นตัวอย่างคนดูไม่ใช่ว่าโอ้ยคุยอินดีสอนเรื่องการไลฟ์สดไลฟ์สดจากไหนคนเบิ่งหลายๆแล้วบ่เคยออกมาไลฟ์สดเลย คุณกำลังฝืนตัวเองบางอย่างแชร์สิบสี่ขอบคุณครับหลวงตาเก็ตไหม แล้วมันก็จะมีครูโค้ชบางคนนะสอน สอนวิธีการไลฟ์สดยังไงให้คนดูเยอะๆแต่ตัวสวัสดีครับพี่น้อยแต่ตัวเองไม่เคยออกมาไลฟ์สด ไม่ไม่ได้ว่าใครทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้บูลลี่ใครทั้งนั้น แต่พูดเพื่อให้คุณเห็น ตัวอย่าง คนเราจะเปลี่ยนชีวิตจะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องดูจากตัวอย่างครับไม่ใช่คำพูดครับ ขี้แพง สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีครับใช่วันนี้ยอด ยอดครับจะไม่จะแสนโอ้สุดยอดครับผู้เควินนะเห็นไหม คนเราเรียนจากตัวอย่างนะทุกคนไม่ได้ไม่ได้เรียนจากคำพูดคำพูดใครจะพูดก็พูดได้ เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้ให้มันเห็นชัด ก่อนถึงจะดีเวลาเรา เอ่อสื่อสารอะไรออกไปให้กับคนอื่นมันถึงจะอินตัวเรามันถึงจะโอเคเราทำได้แล้วเราพูดให้กับคนอื่นแบบสบายใจ นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนใหม่ด้วยนะครับดูดูตัวอย่างแมนๆใช่ครับสวัสดีทุกคนมาแล้วพี่โอสุโขทัยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ สองสิ่งนี้ควบควบกันไป mindset กับ skill set คุณจะปังใน TikTok อย่างแน่นอนนะครับผมโอ้สุดยอดอีหลี นาทีทองคำข้อที่สามพิมพ์มา นาทีทองคำข้อที่สาม นาทีทองคำรอบสุดท้าย ขออนุญาตนั่งเติ้งภูเขาเด้อพี่น้องขอบคุณดอกกุหลาบครับ ตอนนี้เปย์คุยดีได้นะ สวัสดีครับแม่แอนมาแล้วอ่าวันเดียวน้องต้าสร้างผู้ติดตาม สามพัน สุดยอดน้องต้า ขออนุญาตนั่งกินน้ำอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยมื้อนี้หนาวหนาวนะฮะเออ เพิ่งเล่นได้สามอาทิตย์เยี่ยมยอดมากๆโดยเฉพาะคนใหม่พิมพ์คอมเมนต์มาเด้ออยากได้เพื่อนเยอะๆนะครับแล้วเราก็กดรับเพื่อนกันเอาได้เลย สวัสดีคนใหม่ด้วยนะครับ Mindset บวก skill set ใช่ครับแม่ปูน้อยขออยากกินน้ำแป๊บนึง วันนี้อีกสิบนาที ข้อสามแล้วข้อสองตัวนี่เพราะว่าวันนี้มาห้าทุ่มเอ้ยมาสี่ทุ่ม อีกยี่สิบวิรอบสุดท้าย แว่นแบบไร ขออนุญาตถอดแว่นออก ภาพพื้นหลังตอนไลฟ์สดทำไงอ๋อใครอยากรู้ทาง inbox เด้อครับเด้อ ทำคลิปไว้แล้วหรือลูกศิษย์ในคอร์สเดี๋ยวส่งคลิปให้นะใครที่อยู่ในคอร์สผมปักหมุดไว้แล้ว ในคอร์สไปไล่ดูได้นะนักเรียนทุกคน ผู้ใดอยู่ในคอร์สนะแหมนักเรียนในคอร์สนะ ผมทำคลิปปักหมุดไว้แล้วในโพสต์ล่าสุดนะ วิธีการแก้ปัญหาอะไรมาอย่างสวัสดีครับพี่นัน นะไปย้อนดูได้ นะในโพสต์ปักหมุดไปกดข้างล่างแล้วก็เลื่อนลงมาขอบคุณดอกกุหลาบครับ ไม่กล้าเอาหน้าออกกล้องเอา ลุงเลยออกเลยครับออกเลย ออกกล้องเลยนะฮะ อืมจัดไปครับขออนุญาตถอดแว่น ทุกคนจะได้เห็นกล้ามไงถอดแว่นออกทุกคนจะได้เห็นไงนะฮะมารับแล้วจ้าจัดไปครับผมแม่แม่ปุยบอกนะครับครูค้าได้เงินจะมาจากแต้มสะสมก่อนไม่ถอนมีหมดอายุไหม จากเหรอเท่าที่ดูมาไม่น่ามีหมดอายุนะครับจากแต้ม เดี๋ยวผมผมขอไปหาข้อมูลอีกก่อนนะครับพี่นีน่ะยังไม่มั่นใจเหมือนกันตรงนี้นะฮะ อ่ะจัดไป หมดเวลาพิมพ์พอแล้วมา พรุ่งนี้ไลฟ์อีกจ่าจัดไปครับพี่ดาดาสุดยอดอีดี แม่ปุ้ยมารับแล้วจ้าจัดไปครับเบิดเวลาแล้วครับแม่บอกกล้าออกกล่องจ้าโอ้เป็นยังคือบอกกล้า นะไลฟ์สดเปลี่ยนชีวิตบอกเลยนะครับไลฟ์สดเปลี่ยนชีวิตครูอิดดี้ ถ้าไม่มีครูอิดดี้ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเออถ้าไม่ไลฟ์สดก็ไม่มีครูอิดดี้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมค่ะครูฮันนี่บอก พิมพ์พร้อมมา ก่อนที่จะเริ่มข้อสามพี่กรณ์พร้อมนะครับผม ใครที่ดูไม่ทันนะ ไปย้อนดูได้ใน Facebook ส่วนตัวครูอิดดี้อรรถพลคนเปลี่ยนโลกแม่ก็เอา อ่ะ ขึ้นสไลด์ข้อที่สาม ห้องไลฟ์เนี่ย เสนอหน้า <laughs> เสนอหน้าครับผมเสนอหน้าเสนอหน้า บอกตรงนี่คุยดี เสนอหน้าทุกห้องไลฟ์ทุกคน บอกแห้งไลฟ์จนกระดิ่งตก <laughs> เสนอหน้าทุกห้องไลฟ์ ใน Facebook พิมพ์มาด้วยนะครับ การที่ทุกคนพิมพ์มามันจะเป็นหลักฐานว่าทุกคนเริ่มต้นไลฟ์สด จากวันนี้และทุกคนจะพัฒนาตัวเอง ผมก็ไม่เก็ตเหมือนกันแต่ก่อน คุณฟังดีๆนะ แม้แต่ผมไปงานสัมมนาอาจารย์บัณฑิตปีที่แล้วผมก็ไม่เก็ตในเรื่องของการไลฟ์สดในเรื่องของการทำออนไลน์ คุณคิดดู ติดตามอาจารย์บัณฑิตมา สองสาม ปีแล้วก็ไปเจอครูลุงแบบโอ้โหแบบไปงานสัมมนาเลยนะไม่ได้จ่ายค่าสัมมนาด้วยไปฟรี ก็ยังไม่เก็ตก็ยังไม่เข้าใจคุณคิดดูไปงานสัมมนาขนาดนั้นนะ นะ ยังไม่เก็ตไม่เข้าใจว่าเขาทำออนไลน์กันยังไงตอนนั้นน่ะ ยังไม่ได้เล่น TikTok นะฮะ ไม่เข้าใจเลยพูดจริงๆ คุณคิดดู ใช่ครับเริ่มใหม่ทุกวันไลฟ์สดสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีฮะต้องมีผู้ติดตามพันคนใช่ครับเสนอหน้ากดการเสนอหน้าคุณเสนอได้ทุกที่เลยไปห้องไหนไปพิมพ์คอมเมนต์ตัวเองแล้วเสนอตัวเองเข้าไปให้เขาเห็นโดยเฉพาะห้องคนดังๆห้องคนดูเยอะๆครู TikTok เนี่ยไปเสนอหน้าเลยครับ เพราะการที่คุณทำอย่างนี้เป็นการเสนอตัวเองอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ย เวลาเราทำ TikTok ไม่ใช่ว่าเราจะมีอีโก้เยอะนะถึงทำแล้วทำถึงจะโต มันน้อยคนมากที่จะโตได้แบบนั้นคุณต้องปล่อยวางวางหัวโขนไว้ก่อนแล้วเริ่มใหม่เริ่มใหม่สวัสดีค่ะคนใหม่อายุไม่สำคัญด้วยสวัสดีครับพี่ทิพย์ อายุไม่สำคัญด้วย วุฒิภาวะเอ้ยไม่ใช่วุฒิภาวะเรื่องของฐานะทางสังคมไม่สำคัญด้วยนะ เพราะฉะนั้นครับกฎการเสนอหน้า ได้ตั้งสิบเก้า ถึงเจ็ดสิบปีแปดสิบปี คนไหนก็เล่นอายุเลยเล่น TikTok อายุเท่าไหร่ก็ทำได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นี่เองมันจะทำให้คุณเริ่มชิน กับการที่พิมพ์คอมเมนต์ปับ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 ใน TikTok และต้องใน TikTok เท่านั้น ถามว่าเที่ยงอื่นได้ไหมก็ได้ ในเพจในอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมบอก ข้อดีของ TikTok คือ แมนครับต้องเสนอหน้าเด้เข้าใจในพอกันกฎของ TikTok คือ ยิ่งเราอยู่ใน TikTok มากเท่าไหร่เขาจะดันช่องเราเขาจะเหมือนมีเหมือน มันมีคะแนนให้อ่ะ ไม่มีแพลตฟอร์มไหนเหมือน TikTok อีกแล้วทุกคนผมบอกเลยให้คุณรีบสร้างตัวตนเถอะ โดยเฉพาะการไลฟ์สด พูดตรงนะ ครูอิ๊ดดี้เคยสร้างผู้ติดตามจากการไลฟ์สด วันเดียววันเดียว ตัวนั้นเท่าไหร่ปะ แปดพันคน แม่ปุ๋ยอยู่บนมือแมนครับสุดยอดครับพี่ปิ๊กบอก ครูอิ๊ดดี้เคยสร้างผู้ติดตามจากไลฟ์สดข้ามคืนนะครับข้ามคืน แปดพันคน เฮ้ยคือสุดยอดแท้สิวะสวัสดีครับพี่หยวน แปดพัน คนจริงๆ กับอื่นเลยนะวันเดียวนะวันเดียวนะฟังดีๆ